พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวถึงคำฝันไว้ว่า กายมนุษย์นี่แหละ เวลานอนหลับฝันไปก็ได้ พอฝันออกไปอีกกายหนึ่ง เขาเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด นี่รู้จักกันทุกคนเชียวกายนี้ เพราะเคยนอนฝันกันทุกคน รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร เป็นเหมือนมนุษย์คนนี้แหละ คนที่ฝันนี่แหละ ท่านยังกล่าวอีกว่า ฝันทั้งๆที่ตื่น ไม่ใช่ฝันหลับหลับ ฝันอย่างนี้ประเดี๋ยวเดียวได้หลายเรื่อง ถ้าหลับฝันนานนักกว่าจะได้สักเรื่องหนึ่ง ถ้าเราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด เราก็ฉลาดกว่าคนชั้นหนึ่ง เพราะมนุษย์รู้เรื่องหยาบๆ เราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด เราจึงรู้เรื่องได้ละเอียดกว่า เรื่องลี้ลับอะไรเรารู้หมด เราไปตรวจดูได้หมดทีเดียว พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยกล่าวถึงกายละเอียดของสัตว์ไว้ว่า สัตว์เดรัจฉานที่เราเห็นปรากฏอยู่นี้ คือมนุษย์แท้ๆ มนุษย์ทั้งนั้น แต่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย จากคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่กล่าวว่า สัตว์มีกายละเอียดเป็นมนุษย์ ทำให้เชื่อว่าสัตว์ก็น่าจะฝันได้เช่นกัน แต่ผู้ที่จะให้ข้อสรุปปริศนาแห่งความฝันเหล่านี้ได้ดีที่สุด ต้องเป็นคนที่ฝันได้ ทั้งๆที่ยังตื่นอยู่ ที่หลวงปู่เรียกว่า ฝันในฝัน คำสอนหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร